สื่อของสเปนรายงานว่าสำนักงานอัยการของสเปนตัดสินใจดำเนินคดีกับบาร์เซโลนาและโจเซฟมาเรียบาโตเมลอดีตประธานสโมสรจากข้อกล่าวหาติดสินบนโดยก่อนหน้านี้มีการแฉว่าทีมเจ้าบุญทุ่มภายใต้การบริหารของบาโตเมลเคยจ่ายเงินให้กับบริษัทที่เป็นของโคเซมาเรียเอนริเกสเนเกลาซึ่งเป็นอดีตรองประธานคณะกรรมการผู้ตัดสินของสเปนในช่วงที่เนเกรายังอยู่ในตำแหน่งจนทำให้เกิดการตั้งประเด็นว่ามันถือเป็นการติดสินบนเพื่อให้บาร์เซโลนาได้ประโยชน์จากผู้ตัดสินหรือไม่โดยรายงานยังระบุอีกว่าขั้นตอนหลังจากนี้สำนักงานอัยการจะยื่นฟ้องร้องทั้งบาร์เซโลนาและบาโตเมลอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากนั้นศาลจะค่อยตัดสินว่ามันมีหลักฐานมากพอที่จะทำการพิจารณาคดีในครั้งนี้หรือไม่ขณะที่โจนลาปอต้าประธานบาร์เซโลนาคนปัจจุบันได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าทางบาร์เซโลนาวางแผนที่จะจัดงานแถลงข่าวเพื่ออธิบายถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดเร็วๆนี้